ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกความฮักความแพงจากพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่คอยซัพพอร์ตอีหล่าน้อยมาโดยตลอดเด้อ รักน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะคะพี่น้อง ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวที ขอบคุณที่มาถ่ายรูปกับอีหล่าเด้อ อบอุ่นหลายๆ พี่น้องชาวอุดรเฮาค่ะ อบอุ่นทุกครั้งเมื่อแฟนฟังให้ความเมตตา ขอบคุณแฟนๆ ยูกิเพ็ญผกา ที่ท่านเมตตาให้ความเกื้อหนุน ได้ยืนตรงนี้เพราะแรงใจจากแฟนเป็นทุน ที่คอยเชียร์และคอยค้ำจุน บ่ลืมพระคุณผู้คอยผลักดัน จะกี่คืนวันจะสร้างผลงานในทางด้านศิลป์ บนเส้นทางของศิลปิน ให้แฟนชื่นชมบ่เลือนจางหาย แม้นชีพยังมี ขอทำหน้าที่ไปจนมลาย ฝากชื่อยูกิไว้ในอ้อมใจ สาวหมอลำใหม่ยูกิเพ็ญผกา ใจย่างต่อไปย้อนว่ามีความฝันค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ทุกความรักนะคะ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นพี่น้องคอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ สวดๆ นะคะ หน้าเวทีขอบคุณหลายๆ เด้อ เสียงปรบมือกำลังใจ ขอบคุณคอมเมนต์จากทางบ้านด้วยนะคะ ขอเสียงคนบ่หนาวแน่จ้า <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวอุ่นๆ เด้อ